สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องแก้วคนชอบหวยอีกแล้วนะคะ ใครชอบหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอย ฮานอยปกติ ฮานอย VIP แล้วก็ฮานอยพิเศษนะคะ ติดตามช่องแก้วคนชอบหวยไว้เลยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้นนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะทำหวยนะคะ เมื่อวานหวยเราเข้าวีบนล่างเลยนะคะ เข้าวีบนล่าง 22 กับ 21 นะคะ แล้วก็ฮานอยพิเศษก็เข้ารูดนะคะ เข้ารูด 7 แล้วก็เข้าตัวกัน 09 นะคะ ฮานอยพิเศษก็เข้าฟัน 2 นะคะ มา 42 นะคะ วันนี้ได้อะไรมาดูกันเลย เป็นแค่แนวทางนะคะ ย้ำนะคะ เป็นแค่แนวทาง วันนี้ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ฮานอยพิเศษวิ่งรูดอยู่ที่ 23 นะคะ ฮานอยพิเศษวิ่งรูดอยู่ที่ 23 ฟันที่ 2 ฮานอยพิเศษวิ่งรูดอยู่ที่ 23 ฟันที่ 2 นะคะ ฮานอยปกติวิ่งรูดอยู่ที่ 37 ฟันที่ 3 นะคะ ฮานอยปกติวิ่งรูดอยู่ที่ 37 ฟันที่ 3 นะคะ ตัวเจาะพิเศษกับปกตินะคะ วินด้วยกันเลยนะคะ เลขใกล้เคียงกันมากแล้วก็วินด้วยกันเลยนะคะ ก็ 21 25 28 32 36 39 70 76 แล้วก็ 19 นะคะ ตัวเจาะปกติกับพิเศษนะคะ วินในตัวเดียวกันเลยก็คือ 21 25 28 32 36 39 70 73 76 แล้วก็ 19 นะคะ ฮานอยพิเศษกับปกตินะคะ วินในตัวเดียวกันเลย ตัวเจาะ ตัววิ่งก็ ตัววิ่งรูดก็พิเศษวิ่งรูด 23 ฟันที่ 2 นะคะ ปกติวิ่งรูดอยู่ที่ 37 ฟันที่ 3 นะคะ มาถึงฮานอย VIP VIP วันนี้วิ่งรูดอยู่ที่ 10 ฟันที่ 1 นะคะ VIP วิ่งรูดอยู่ที่ 10 ฟันที่ 1 นะคะ ตัวเจาะก็ 10 14 17 19 03 06 09 นะคะ VIP วิ่งรูดอยู่ที่ 10 ฟันที่ 1 ตัวเจาะก็ 10 14 17 19 03 06 09 นะคะ วันนี้ตัวกันของเรา ตัวกันของเราเมื่อวานมา 09 นะคะ วันนี้ตัวกัน 19 นะคะ ตัวกัน 19 10 14 17 92 95 98 นะคะ ตัวกันก็แนะนำให้กันไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ตัวกันกันสักนิดหนึ่งก็ดีนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวกันนะคะ ตัวกันของเรา 19 10 14 17 92 95 98 นะคะ VIP VIP นะคะ นี่เลยนะคะ VIP ก็พิเศษค่ะ หวยที่ให้ทุกหวยนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆ ปังๆ นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ